ดวงดี ทำนายฝัน ฝันเห็นแหวน ฝันเห็นแหวน ฝันว่าได้แหวน หรือมีผู้หยิบยื่นแหวนส่งมาให้ ทำนายได้ว่า ดวงของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คนที่อยากมีลูกจะได้สมหวังในเร็ววัน หรือคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ก็จะได้บุตรเป็นหญิงที่น่ารัก อีกทั้งมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ให้ลองแสวงโชคในที่ที่ยังไม่เคยไป จะได้ดั่งใจคิด แม้จะมีเรื่องติดขัดไม่ราบรื่นเข้ามา แต่โชคดีจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณเคยช่วยเหลือไว้ เรียกได้ว่าเป็นความฝันที่ดีมากๆ ฝันเห็นแหวน ดวงความรัก ทำนายว่า คนโสดจะได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศ อาจได้พบเนื้อคู่ เจอคนที่ถูกใจ ซึ่งอาจจะมีฐานะทางสังคมที่ด้อยกว่าคุณ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ความรักของคุณทั้งสองในอนาคตเป็นอย่างดี ส่วนคนที่มีคู่ หากเลิกรากันไป ก็จะกลับมาคืนดีกัน แต่อาจจะต้องรอนานถึงจะได้รีเทิร์นความรักครั้งนี้ ฝันเห็นแหวน ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณจะได้ลาภลอยในช่วงนี้ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก็ทำให้คุณมีเงินเก็บตามเป้า และมีทุนสำรอง ใช้เพื่อลงทุน ทำธุรกิจได้ในอนาคต และไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไร ก็ดูเป็นเรื่องง่ายดายทุกอย่าง เพราะมีคนคอยหยิบยื่น โอกาสช่องทางหาเงิน มาให้แบบไม่คาดคิด ใครที่ทำธุรกิจอิสระ จะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ต้องระวัง จะมีคนคิดก๊อปปี้งานในแบบของคุณ ทั้งนี้อาจมีปัญหาในการเดินทาง ที่จะต้องเผื่อเวลาให้ดี เพราะอาจจะทำให้คุณผิดนัด และเกิดปัญหาในภายหลังได้ อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ